ไปได้นานอยากไปได้นานนะอยากไปได้นานนะอยากไปบ่อยากไปเอาอยากไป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 ไปทางหน้าประตูไปทางหน้าประตู ไปทางหน้าประตู ไปทางหน้าประตู ดีใจอยากไปอยากไป
อยากไป ฮันเดฮันเดฮันเด
อยากไปว่ะ อยากไปยังไงอยากไปต้องใส่เสื้ออยากไปต้องใส่เสื้อก่อนอยากไปต้องใส่เสื้อกูใส่ง่ายไง มาสวยมา เออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปแท้ๆละ ไปไปเที่ยวไปเที่ยว บ่ได้บ่ได้ไปเที่ยว
นั่นคือว่าเจ้าจะเปิดรถพามันไปเด่น
บ่ได้ขึ้นรถเด้อ บ่ได้ขึ้นรถ
น่าเด้
ไปบ้านพุ่น
ฮันเด้
บ่ได้ขึ้นรถ เขาสิย่างกรีดไกลกันเออ ค่อยๆย่างเด้อ โอ้ยถ้ารอบเนี้ยเขาเจ้ามันจึกๆนะก็อาจจะได้แบบเอากลับมาเลยอ่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่จึกๆก็อาจจะแบบ ปล่อยทิ้งไว้นู่นก่อนอุ้ยมันเห็นไกลเฮ้ยบ่สนใจไกลแล้วว่ะ สงสัยไกลจอยโผดว่าบ่คุ้มราคา อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง สองสามคลิปมันนี่ห้องยางห้องยางอยู่เฮี้ยนสองหลังนี่แหละเนาะ เดลี่ไง โอ้ย
อยากเงี้ยวอยากเงี้ยว
ใจเย็นๆเด้อหอดอยู่แต่สาแน่ มันหอดอยู่แหละพี่น้องแต่มันสาแน่เพราะว่า
ฮันเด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 เงี้ยวละเงี้ยวละ
แวะเงียวก่อนแป๊บนึง เออใส่ปุ๋ยธรรมชาติก่อนอ้าอ้าอ้า เออ ใจเย็นนะพี่น้องขาก่อน พอแท้ยางน้ำไปก็ได้ เดี๋ยวหมาขาดได้นี่หมาหมาน่าจะอยู่เฟรมรางกันบ่เนี่ย
บ่ขาดบ่ขาด
แน่ใจ
แน่ใจ
ขาดหรือเปล่านะ มึงแมงยางเป็นเลขแปด ที่ทุกคนกำลังเห็นนะฮะอันนี้คือเจ้านายด้วยนี่ขี่ขาเบอร์หนึ่งอ่ะถือกล้องยังขี่ขาเบอร์สอง ยางสิยางสิ นี่ขนาดยายแต้มมีนะลูก อ่ะเออเออ เอามาวางแผนกันก่อนไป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 เด้อ ไปเด้อไปเด้อ เอามาวางแผนกันก่อน มันอาจจะเกิดการทวงกันก็ได้เขาต้องปล่อยครอบครัวออกมาก่อนตัวเดียว แล้วก็จังปล่อยให้ปลาข้าวเหนียวออกมาตาม เข้าใจปะเพราะว่าเพื่อป้องกันเนี่ยเรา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 เบิ้งปฏิกิริยาของปลาข้าวเจ้าก่อน
เข้าใจ
อันที่หนึ่ง
ไผสิปล่อยไผสิเฮ็ด
เบิ้งเดี๋ยวไอ้ให้เอง
ฮึฮึ
ตอนนี้เปิดประตูเป็น เบิ้ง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  เบิ้ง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 อย่าไปไปเป้าอีตาทำออกมาตาทำออกมา อ่านี่ลองเลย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  เป็นไงบันนี้เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไอ้ ไอ้ ไอ้ผู้ชายลุมตามไอ้ผู้ชายลุม ช่วยด้วยผู้ชายลุม
อุ้ยเราต้องลุ้นนะครับทุกคนว่าไม่รู้ว่าต่อจากนี้มันจะยังไงนะครับ ต้องดูก่อนว่าเขาเขาเจ้าจะทำอะไรเขาคั่วไหมอุ้ยแต่ดูเหมือนว่าเขาเจ้าจะไม่สนใจแล้วนะใช่ไหม แต่เรายังไม่เอาข้าวเหนียวออกมานะครับให้ข้าวเหนียวอยู่ก่อนเพื่อดูก่อนเดี๋ยวมันจะเกิดการหวงกัน อู้บ่สนใจว่ะ ต้องบ่ต้องมึงดีๆเพื่อเขาเจ้ามันตื่นบ้านอยู่เจ้าอย่าฉี่นะ
ทำไมพี่เจ้าไม่สนใจขั้วเลยไม่ได้เจอกันตั้งนานทำไมไม่สนใจขั้วเลย ฮะ ทำไมทำอย่างนี้เขาไม่เป็นจะสนใจมันหรอกเขาเป็นจะกินให้มันยิ่งแม่มันหยังตากระสมเสียตากระทำอีทอม
<laughs> อีสวย
เจ้าบุรีมา
บอยอีสวยอีสวยบุรีเมื่อกี้นี่อีสวยอีสวยบุรีสายพันธุ์เดียวกัน เราต้องทำความสะอาดนะเนี่ย ไหนล่ะข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหายไปแล้วพี่น้อง
บ่สนใจเลยว่ะ
ข้าวเจ้า มึงว่าเปิดประตูเขาออกเองแง่มึงตีมาค่านี่มาหลังนี้บอกข้าวเจ้าเปิดได้เบิด เออ พี่น้องบอกข้าวเจ้าไม่ค่อยสนใจเราเด้เบิ่งรู้ล่ะ เขาต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องช่างจะเอ้าบอกข้าวเจ้าเรียนเลย
ทำไมพี่เจ้าเปลี่ยนเลนเลย
แหลนแหลนเลย แหลนเลยภาษากลางคืออะไรนะแหลนเลย วิ่งผ่านวิ่งผ่านวิ่งผ่าน
ทำไมพี่เจ้าวิ่งผ่านหนูไปเลยเอาพี่เจ้ามาแล้วพี่เจ้าต้องวิ่งมาหอมแก้มหนูแน่ๆเลย โอ้ยเขาไม่หอมแก้มค่ะเขาไปหอมอย่างอื่น
เห็นบอกมันห่วงกัน มันห่วงกัน
เขาก็ไม่สนใจหนูอีกรอบนึง
เออบ่สนใจเลย
เขาไม่สนใจอ่ะ ทำไมเขาไม่สนใจหนูอ่ะ
เอ้ยหรือว่าอาจจะอยู่ด้วยกันได้แล้วจริงๆวะเดี๋ยวต้องลองดูสักนิดนึง
เดี๋ยวลองก่อนแล้วค่อยปล่อยมันเหนียวทีนี้
ลองก่อน ลองให้มันผสมพันธุ์กันเหรอ
ลองให้มันอยู่ด้วยกันก่อน
โอ้ยบอเดอร์ใบผสมเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันดูดามงดราม่าควายระยานมันผสมพันธุ์กันจะแท้เดี๋ยวเพราะมันเศร้าเป็นหมันปุ๊บเอ้ยเป็นเม่นปุ๊บพอดีพาอีกสองตัวนี้หน่อยไปเฮ็ดมันอยู่เนี่ย
บ่มันบ่สนใจเลยเด้ไอ้
เขาไม่สนใจหนูเลยทำไมเขาไม่สนใจหนูไม่เข้าใจ
ปวดมันยัง
ทำไมไม่สนใจหนูหนูเกิดเป็นผู้หญิงหนูไม่สวยตรงไหนพูดมาหนูไม่สวยตรงไหนเอาเปิดประตูที่เลยเดี๋ยวพี่เจ้าก็ไม่สนใจแล้วขออยู่ในห้องแอร์ค่ะเฮ้ยร้อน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 น้ำแข็งสักหน่อยนึง
บางเดียวก็บ่สนใจเด้แต่อาจจะหวงกันนิดนึง
เอออาจจะหวงค่ะนะ
อาจจะหวงจะหวงพี่น้อง มันบ่ผิดใจกันแล้วแหละ เบิ่มมึง มันน่าจะบ่ผิดใจกันแล้วแหละ <laughs> น่าจะไม่ทะเลาะกันแล้วแหละทุกคนดูข้าเจ้าก็ดูแบบไม่สนใจไม่อะไรเลยนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ติดสัตว์แล้วแต่ถ้ามันมีความห่วงหน่อยก็อาจจะกัดกันแต่ว่าเราคิดว่าเราป้องกันไม่ให้กัดกันได้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราประเมินสถานการณ์อีกทีนึงว่าน้องจะอยู่หรือจะไปจะยังไงนะครับแต่ว่าบอกเฮ้ยไม่ต้องหันมาแป๊บนึง เดี๋ยวถามคนนี้ครับเห็นครับ เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกคนบอกได้เลยว่ายายสาของเรานะครับยายสาหมาน้อยน้องปอมนะครับ อืมถึงน้องจะผัดขนยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าเราก็เลือกอาหารที่ดีที่สุดให้กับน้องอย่างเช่นอาหารน้องหมาคาดิว่านะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นน้องหมาอ่าสำหรับน้องหมาพันธุ์เล็กนะครับ ทุกคนที่แบบกินแล้วนะครับหมาพันธุ์เล็กกินได้เพราะเฟ้นมันเล็กใช่ไหมตัวนี้บำรุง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  เวลาที่จริงจังยังนะตัวนี้บำรุงขนให้เงางามสุขภาพดีนะครับ ทุกคนครับตัวนี้นะอุดมไปด้วยโอเมก้าสามหกช่วยบำรุงขนและผิวหนังยายสาเลือกใช้นะครับ ทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าเอ้ยถ้าผัดขนแล้วแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แล้วแล้วอาจารย์เดี๋ยวเบิ้งเจเบิ้งอีกตัวนึง มาต้องมาต้องมาต้องมา
เออ วันนี้มันจะห่วงกันวะนะ
บ้องขนของเรานะครับก็กินคานิบ้าเหมือนกันนะครับ คือตอนแรกอ่ะอันนี้จริงๆในในคานิบ้านี่เป็นบ้องขนเด้แต่พอกินไปกินมากลงไปกินหลายว่ะ
อ่า เป็นบกวัน
บ้องอ้วน <laughs> ไปอย่ามาบูลลี่ลูกฉันมันตัวแตกไปแล้วครับ ทุกคนนี่นะฮะนี่ก็จะกลายเป็นแบบนี้ใครที่อยากให้น้องหมาคนสวยของงามสุขภาพดีนะครับ แนะนำเลย คานิบ้า เฮ้ยกินดีเดี๋ยวไปรอเล่นเด้ นี่แต่คือเวลากินอ่ะต้องแบ่งกินเป็นเวลาได้อย่าว่างอาหารไปให้มันเบิดมือคืออย่าวันเหตุนี่อันนี้คือสิเบิดถุงแล้วนะครับเรามันโตหน่อยนะอาหารมันถุงใหญ่กับต้องแบ่งกินนะครับพี่น้องถ้ารับผู้ใดที่มาคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ผมว่าสตอรี่ channel เอา อย่าเฝ้าเด้อ นี่เห็นบ่นี่ มันบ่สนใจแล้วอ๋อมันไม่ได้ห่วงอีขัวแล้ว มันห่วงอาหาร
หลอดอยู่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เออมันห่วงอาหารเนี่ยมันกินอาหารได้เบิร์ด อีหลี
ไอ้ไอ้แล้วจริงแต่เราใช่กันแล้วไอ้ ผมมันหวงอาหารนี่หลีว่ะไอ้
และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผู้มาสตอรี่ channel และก็เรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าตอน อี พี นี้บ๊ายบายอ้วนบ๊ายบายบ๊ายบา
มันหวงน้ำไอ้มันหวงน้ำมันหวงน้ำกันมาได้ดิ
ย อย่าห่วงน้ำกันอย่าห่วงน้ำกัน อาจารย์กินน้ำไหม เอาประท่านในจบบอกคลิปนี้
บอ
อันจบเถอะ มันบอกกันกันแล้วมันบอกเป็นอย่างแล้วนี่ไม่ใช่บอดีแม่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 มันดีแล้วเมื่อกี้ยังไม่ยังไม่ยังดีใจ
โอเค
ดีใจจังลูกฉันถูกกันแล้ว ว้ายไปเลยลูกเลยกลับบ้านเราไป กลับ
เอ
เอาไปนี่ก่อนก็ได้แม่
บ้านเรากันนะ
อ
เอาไปนี่ก่อนก็ได้
กลับบ้านเรา กลับบ้านเรานะลูกนะรัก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 ลูกโอ้ยลูกไปเยี่ยวแตกกูด่ะ
ล้างแล้วมีกล้องเนาะเอามีกล้องผมที่แหละสมมติเด้อ เอาสมมติเด้อสมมติเด้อเอาคัด
ผู้ใดเลี้ยงผู้ใดเลี้ยง
เออเอาขาดบ่มีกล้องบ่มีกล้อง
เอาเอาคัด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 
เนี่ยแต่มาพูดตะกันตะเขาเลย
<laughs>
เอ้าไม่เป็นไรคน
แล้ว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 อย่าละ
ไอ้
โอเคครับ
คัด คัดคัดแถบไปดิ คัดแล้วแม่คัดแล้ว คัดกล้องแล้ว
กันแล้วก็กัดตัว
เอ
เฮ้ย
อีกวัน
อ
ไปเห็นยังไงน่ะคือตัวบอกกันแท้
โอเค
มึงแล้วด่าแล้ว อ่ะมีกล้องอยู่นะแม่เอาพูดใหม่สิ
เอากูลืม
เขาพูด
ลืมแม่ลืมข่าว
<laughs> แม่ลืมข่าว
แม่นึกว่าวางกล้องแล้ว
อีหัวมันหนาลำคาญน่ะ
โอเคครับแล้วนะ
อีกว่า
โอ๊ย
อีกว่าก็เป็นว่า